มาอ่านบทความนี้ให้ฟังนะคะ จากแอดมินเพจนะคะ กว่าจะได้เป็นคุณนายเมียฝรั่ง คือคนเรามีแค่ไหนอวดแค่นั้น ไม่จำเป็นต้องสร้างภาพ เพื่อให้ตัวเองดูร่ำรวยทั้งๆที่ทุกวันนี้แทบจะไม่มีกิน จริงไหม เสียงตามลมมีมาดามคนหนึ่งนางได้ผัวฝรั่งแล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองสปาเกตตี้ ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนได้ผัวนั้นนางมีฐานะปานกลาง พอมีพอกิน <coughs> แต่ไม่มีให้ฟุ่มเฟือย ต้องทำงานงกๆ จนกระทั่งวันที่นางได้ผัวฝรั่ง ชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น พอย้ายตามผัวมาอยู่เมืองนอก นางก็ไม่ได้ทำงาน เพราะภาษายังไม่ได้ อีกทั้งมีลูกติดมาจากเมืองไทยอีกคนนึง ก็เลยต้องอยู่บ้านดูแลลูก และไปเรียนภาษาเพื่อสอบก่อน แต่คนเราอะนะ บางครั้งพอได้สบายแล้วก็ไม่อยากลำบาก พอเรียนจบสอบผ่านลูกเข้าโรงเรียน ก็ไม่คิดจะไปหางานทำ นั่นก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ได้ นั่นก็งานหนักก็ทำไม่ได้ ส่วนผัวก็จัดว่าหลงนางเอาการ และมีหน้าที่การงานที่ดี มีเงินพอใช้ เลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าแค่ได้เลี้ยงเมียเลี้ยงลูกอะนะ อยู่ได้สบาย แต่มันไม่เป็นแบบนั้นนะสิ ด้วยความที่นางต้องการเข้าสังคมกับเพื่อนๆคนไทยในต่างแดน เพื่อนๆต่างมีแบรนด์เนม เครื่องประดับวิ้งวิ้ง นางก็เริ่มคิดหาทางเทียบรุ่นกับเขาบ้าง ทีนี้ก็เริ่มจากอ้อนผัวซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบ คือ <coughs> ความฝันในใจ แต่พอไปเห็นเพื่อนๆ คนนั้นหิ้วป้าดา คนโน้นหิ้ว CL นะคะ ไม่ใช่ CL สิ <laughs> Chanel MK Suki ก็เริ่มขยับสิคะ ทั้ง LV ป้าดานางขนซื้อมาหลายใบ ใช้บัตรรูดปรื๊ดรูดปรื๊ดกับบัตรผัวนั่นแหละนะคะ พอมันเยอะเข้าผัวก็บ่นว่าสิ้นเปลือง เพราะต้องมานั่งจ่ายหนี้บัตรเครดิต แต่นางก็หาสำนึกไม่ มือหนึ่งแพง ก็เริ่มซื้อมือสอง มือหนึ่งแพง ก็เริ่มไปซื้อมือสอง มือสาม มือสี่ ขอให้แต่ละครั้งที่ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆ มีของใหม่ๆไปอวด รวมไปถึงนาฬิกาหลักแสนที่ซื้อมาใช้ เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอางจะต้องมีเหมือนที่คนอื่นเขามีนะคะ แล้วก็โพสต์อวดรัวๆๆๆ นางเริ่มกู้เงินเพื่อนบ้างนะคะ เอาของที่ซื้อมาแล้วออกขายต่ำกว่าทุนบ้าง เพื่อให้ได้เงินมาซื้อของใหม่ หนักสุดคือรับโอนเงินกลับเมืองไทย แต่ดันเอาเงินเขามาใช้นะคะ จนกระทั่งหนี้มันพอกพูนพอกหางหมูไปเรื่อยๆ จนบัตรเครดิตผัวเต็มแน่นทุกใบ ก็มานั่งใช้หนี้กันไม่หมด แล้วก็ยังรวมไปถึงหนี้ของเพื่อนๆที่ยืมมาอีกที่ผัวไม่รู้บ้างละก็ไม่มีปัญญาจะคืนเขา จนเขาตามทวงตามด่าถึงบ้าน บางรายถึงขั้นจะฟ้องเลยก็มีจนผัวทนไม่ไหวสั่งระงับบัตรเครดิตของนางทุกใบและห้ามใช้บัตรของเขาด้วย ไม่ให้เงินรายเดือนเหมือนเก่า ของในบ้านเขาจะซื้อมาเอง อยากได้อะไรเพิ่มให้ขอ บังคับให้นางเอาของแบรนด์เนมทั้งหลายที่นางซื้อมาออกขายใช้หนี้เพื่อนๆจนหมด และห้ามเข้ากลุ่มเพื่อนคนไทยโดยเด็ดขาด ปกติอยู่ที่สันดานเมียนะยูไม่ได้อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นางต้องออกไปทำงานเพื่อหารายได้รวมทั้งเอามาใช้หนี้ผัวด้วย ผัวช่วยนางใช้หนี้บางส่วน แต่ก็ดัดนิสัยคือให้นางทำงานใช้หนี้คืนเขา <laughs> มาดามหลายคนเจอลักษณะนี้มาแล้วนะคะ ก็นะ คนเรามันไม่ได้อยู่ที่กลุ่มเพื่อนมาดามที่คุณเข้าไปคบนะคะ คือคุณเห็นขี้ช้าง มันก้อนใหญ่ คุณก็จะไปขี้ตามช้างทั้งที่คุณเป็นหนูตัวเล็กๆนะคะ มันก็ไม่ได้ มันก็ต้องเหนื่อยนะคะ ไม่รวยก็เหนื่อยหน่อยละ คือมาดามทั้งหลายที่เขามี เขาไม่ต้องพยายามไงคะ คือผัวเขามีให้ โดยที่เขาไม่ต้องพยายาม แต่คุณตัวคุณไม่มี <coughs> มันก็เลยต้องพยายาม พยายามโดยการไปเบียดเบียนเงินผัว ไปเบียดเบียนเงินครอบครัว ไปหยิบยืมคนอื่นนะคะ รับโอนเงินของเขาก็เอาเงินเข้ามาใช้ก่อนนะคะ ดึงหน้าดึงหลัง ซึ่งก็เป็นปัญหาบานปลายหลายคนนะคะ มาดามที่อยู่ต่างประเทศ ก็ตั้งตัวเป็น <coughs> ท้าวแชร์นะคะ แล้วก็รับเงินมานะคะ เสร็จแล้วเอาเงินไปหมุนนะคะ แรกๆก็โอเคนะคะ คนนั้นได้คนนี้ได้มือหนึ่งมือสองมือสามนะคะ เปียกันไปเรื่อยนะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายนะคะ ก็ตั้งวงใหม่สองสามวงนะคะ ก็เอาเงินมาหมุนหน้าหมุนหลังหมุนไปหมุนมา สุดท้ายแล้วก็เชิดเงินหนีนะคะ ก็เป็นที่ฟ้องกันทั้งสวีเดนทั้งอังกฤษทั้งหลายๆประเทศทั้งเยอรมันก็โดนกันมาแล้วเป็นระนาว ก็เพราะแบบนี้ไงคะเพราะว่าความจนไม่ลงนะคะ เห็นเขามีก็อยากมีเหมือนเขา <sighs> คือเอาจริงๆนะ คุณลองมองฝรั่งรอบๆตัวคุณสิ เขาไม่เห็นจะต้องใช้แบรนด์เนมเลย อย่างป้าแก้วนะ เชื่อไหมป้าแก้วไม่มีของแบรนด์เนมนะ ไม่มีของแบรนด์เนมใช้คือ <coughs> ไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อของใช้ ซื้อเฉพาะที่ตัวเองชอบ คือไม่เน้นว่ามันจะต้องแบรนด์เนม คือยังไงกูก็ใส่ได้ อยู่เมืองไทยกูก็ใส่ได้ มือสองฉันก็ใส่ได้นะคะ ขอแค่ชอบ แล้วก็ใส่แล้วเออ กูใส่แล้วฉันใส่แล้วฉันโอเคนะคะถ้าฉันมีแบรนด์เนมฉันจะห่อได้เหรอ ฉันจะนั่นเหรอนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะซื้อแบรนด์เนมมาถือ คนก็จะมองว่าถือของปลอมอีก <laughs> เพราะว่า พอเบ้าหน้าไม่ให้นะคะ เขาก็จะคิดว่าใส่ของปลอม ใช้ของปลอมนะคะ ดังนั้นแล้วคือถ้าเราไม่มีก็ไม่เห็นจะต้องไปขวนขวายมาใช้เลยนะคะ อยู่ยังไงก็อยู่ได้เนาะ คือถ้าไม่ไปวิ่งตามเขาเราก็ไม่เหนื่อยนะ อยู่แบบที่เราพอเพียง อยู่กับผัวกับลูกไปนะคะ การเข้าสังคมเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเหมือนเขาก็ได้นะ เข้าสังคมกลุ่มไฮโซนะคะ กลุ่มมีกะตัง ถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหว เราก็หากลุ่มใหม่เข้านะคะ ไปกลุ่มแม่บ้านปาร์ตี้ส้มตำนะคะ หรือไม่ก็ไปปาร์ตี้ลำพัดนะคะ ลำพัดไปลำพัดมาก็วุ่นวายกันไปอีกเนาะ ก็เลือกดีๆแล้วกัน เลือกที่เหมาะสมกับตัวเอง เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนาะ